ต่อใบขับขี่ไม่ยุ่งยากอีกต่อไป เพราะต่อใบขับขี่ออนไลน์ทำได้ภายใน สิบห้า นาที ใครที่ใบขับขี่กำลังจะหมดอายุนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงต่อยังไงนะคะ เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยค่ะ เพราะวันนี้เรามีวิธีขั้นตอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนมาบอกคุณค่ะ ขั้นแรกค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search ว่าอบรมใบขับขี่ออนไลน์ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ ดี แอล ที e-learning เพื่ออบรมออนไลน์ค่ะ ทำการล็อกอินหรือลงทะเบียนใหม่ กรอกข้อมูลให้ครบ หลังจากนั้นเลือกอบรมตามเงื่อนไขการหมดอายุได้เลยค่ะ ในกรณีที่ใบขับขี่หมดอายุมาไม่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ หรือว่าเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะคะ แบบนี้ก็สามารถกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วก็จะมีคลิปให้เราได้ดูนะคะ เพื่ออบรมนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อเรารับชมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code มาให้เซฟ คิว อาร์ Code นี้เก็บไว้เพื่อใช้งานต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นั่นก็คือการจองคิวเพื่อไปทดสอบสมรรถภาพ แล้วก็การรับใบขับขี่ตัวจริงได้ที่ขนส่งใกล้บ้านคุณนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ดาวน์โหลด ดี แอล ที Smart Queue มาเพื่อจองคิวออนไลน์ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เลือกที่งานใบอนุญาตค่ะ ข้อที่สองนะคะ เลือกใบอนุญาตส่วนบุคคลค่ะ ข้อที่สาม เลือกการต่ออายุใบอนุญาตนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ เลือกประเภทรถที่คุณต้องการต่อใบอนุญาตค่ะ จากนั้นให้กรอกวันหมดอายุของใบขับขี่ของคุณนะคะ รวมถึงประเภทของการต่อว่าต้องการต่อแบบไหนค่ะ เมื่อทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ก็จะขึ้นวันมาให้คุณกดจองค่ะ ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวนะคุณสามารถกดจองได้เลยนะคะ สามารถกดวันที่คุณสะดวกได้เลยค่ะ กดแล้วก็จะมีหน้าที่จะสรุปข้อมูลทุกอย่างขึ้นมานะคะ ให้คุณกดยืนยันได้ หลังจากนั้นก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยการจองค่ะ นอกจากนี้เมื่อทำการจองเสร็จนะคะ ก็จะมีใบนัดหมายมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นการบันทึกใบนัดหมายนี้ไว้ในแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อความสะดวกเมื่อคุณไปที่สถานที่จริงด้วยค่ะ ยังไงลองเซฟคลิปนี้แล้วก็เอาวิธีการนี้ไปใช้นะคะ รับรองว่าประหยัดเวลาของคุณได้เยอะมากๆเลยค่ะ แค่แป๊บเดียวก็ได้ใบขับขี่ใบใหม่มาแล้ว